การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
มีคนที่ชอบล้อเล่นว่าตัวเองเป็นแมวอยู่หลายคนในบอร์ดแมว ดังนั้นการที่เจิ้งท่านตอบไปแบบนี้จึงไม่มีคนรู้สึกว่ามีอะไรพิเศษ อีกทั้งแค่ชั่วครู่เดียวข้อความของเจิ้งท่านก็ถูกกลืนหายไปท่ามกลางการถกเถียง ต่อให้มีคนมาอ่านเจอก็ไม่มีทางคิดว่าในข้อความนั้นมีอะไรแฝงอยู่ เจิ้งท่านเองก็ไม่ได้อยากได้รับ feedback อะไรเขาปิดคอมพิวเตอร์แล้วออกไปนอนที่ระเบียง วันต่อมาตอนที่เจิ้งท่านกลับเข้าไปในบอร์ดแมวก็พบว่าโพสต์นั้นถูกลบไปแล้ว ในบอร์ดมีโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆมากมายเขาเลื่อนอ่านดูคร่าวๆแล้วก็ไม่มีอารมณ์จะอ่านต่อ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกมากเขาจึงตัดสินใจจะไปดูแมวลายขาวดำตัวนั้น วันนี้ไม่มีเอ้อเหมาเดินตามเจิ้งท่านก็รู้สึกเป็นอิสระขึ้นเยอะ ตอนที่เดินผ่านลังกระดาษนั้นเขาไม่เห็นแมวลายขาวดำกล่องข้าวที่เอ้อเหมาวางไว้ตอนนี้ว่างเปล่าชามกระดาษที่อยู่หน้ากล่องมีเศษอาหารที่คนกินไม่หมดเอามาใส่ไว้ มีก้างปลามากมายด้วยสภาพอากาศในตอนนี้ทำให้อาหารเริ่มมีกลิ่นเน่าบูด เจิ้งท่านมองหารอบๆเมื่อแน่ใจแล้วว่าแมวลายขาวดำไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาจึงวิ่งไปยังซอยเล็กๆนั่น บนต้นไม้ในซอยนั้นไม่มีแม้แต่เงาของแมวลายขาวดำ หน้าต่างชั้นสองของห้องนั้นยังคงปิดสนิทดูแล้วไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เจิ้งท่านเข้าไปใกล้ๆบ้านหลังนั้นแล้วเงี่ยหูฟังไม่ได้ยินเสียงอะไร และก็ไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันดูแล้วก็เหมือนบ้านอื่นๆแถวนั้น แต่เวลานี้คนส่วนใหญ่ไปเรียนไปทำงานกันหมดบรรยากาศเงียบมาก มีแต่เสียงนกกระจอกร้องเท่านั้นไม่ได้อะไรเลย เจิ้งท่านเตรียมกระโดดลงจากต้นไม้เขาเดินไปได้สองก้าวแล้วหันไปดูพวกนกกระจอกที่กระโดดอยู่บนกำแพงที่อยู่ไม่ไกลอย่างรวดเร็ว เยอะเกินไป เขาลองสังเกตดูดีๆจึงพบว่านกกระจอกพวกนี้มีเยอะแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นกกระจอกพบได้บ่อยในเมืองโดยเฉพาะในพื้นที่สีเขียวที่อยู่รอบมหาวิทยาลัย เจิ้งท่านเดินเล่นแถวนี้มาครึ่งปีกว่าแล้ว ถึงจะไม่ถึงกับรู้ทุกซอกทุกมุมแต่กับเรื่องบางอย่างเขาก็รู้ดี เช่นเดิมทีแถวนี้มีแมวมากปกติจะถูกเลี้ยงแบบปล่อยด้วยเหตุนี้ จึงมีนกไม่เยอะเมื่อก่อนเจิ้งท่านเคยเห็นแมวไล่จับนกอยู่หลายครั้งไม่เคยเห็นนกกระจอกมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ตอนนี้พวกมันกลับดูบินเล่นอย่างสนุกสนานพอนึกดูดีๆแล้วช่วงนี้เวลาออกมาเดินเล่นเขาก็ไม่ค่อยเห็นแมวเท่าไหร่ฤดูหนาวก็ผ่านไปแล้วแถวมหาวิทยาลัยชูหัวตอนเย็นๆมีแมวออกมาวิ่งเล่นอยู่ไม่น้อยแล้วชาวบ้านรอบๆอาจคิดว่าเพิ่งผ่านช่วงตรุษจีนไปแมวพวกนั้นคงถูกพวกค้าแมวจับไปแล้ว อย่างไรเรื่องแมวที่หายไปช่วงตรุษจีนนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คนอื่นไม่รู้แต่เจิ้งท่านรู้ดี นับตั้งแต่ที่เขาถูกพวกค้าแมวจับตัวไปเว่ยเหลิงเย่ห้าวคุณชายฟางก็ได้เข้ามาเอี่ยวในเรื่องนี้ด้วยถึงจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าไม่มีพวกจับแมวในเมืองฉู่หัวแล้วแต่ก็น้อยลงกว่าปีก่อนๆมากมันจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรือที่พวกจับแมวมาลงมือแถวนี้น่าเจิ้งท่านนึกถึงข้อความตอบกลับในบอร์ดแมวพวกนั้นอยู่ๆแมวที่อยู่รอบๆก็ลดน้อยลงสาเหตุที่เป็นไปได้นั้นมีหลายอย่างแต่เจิ้งท่านไม่หวังว่าจะเป็นแบบที่เขาเดาเขาเงยหน้ามองไปที่ห้องที่อยู่ชั้นสองห้องนั้นทำไมแมวลายขาวดำถึงได้เอาแต่จ้องไปที่นั่นล่ะอยากรู้อยากเห็นหรือแค้นนึกคำตอบไม่ออกเจิ้งท่านจึงคิดจะไปหาคำตอบเขากระโดดขึ้นกำแพงแล้วมองสำรวจรอบๆด้านข้างของห้องติดกับกำแพงประตูหน้าตึกปิดสนิทบ้านนี้มีสวนเล็กๆเนื้อที่ประมาณ 7-8 ตารางเมตรพื้นที่2 ใน 3เป็นแปลงดอกไม้ที่สูงกว่าพื้นเล็กน้อยในแปลงนั้นไม่มีดอกไม้ดินในนั้นถูกขุดขึ้นมาสิ่งเดียวที่ไม่ถูกแตะต้องก็คือต้นไม้สูง2 เมตรกว่าที่ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรเพียงแต่ว่าต้นไม้นั้นดูโล้นๆจนถึงตอนนี้ยังไม่มีวีแววว่าจะแตกกิ่งผลิใบไม่มีสีเขียวเลยแม้แต่น้อยและก็ไม่รู้ด้วยว่าตายหรือยังประตูด้านหลังปิดสนิทในสวนเล็กๆมีกลิ่นแปลกๆลอยอยู่เจิ้งท่านสูดดมบอกไม่ถูกว่ากลิ่นอะไรแต่ก็รู้สึกไม่ดีเอามากๆเขากระโดดลงจากกำแพงจุดที่ลงไม่ใช่บนแปลงดอกไม้เพราะตรงนั้นให้ความรู้สึกชวนขนลุกอุณหภูมิขึ้นแล้วอากาศแจ่มใสท้องฟ้าสดใสแบบที่หาได้ยากให้ความรู้สึกที่สดชื่นสบายตัวแต่พอเจิ้งท่านมายืนอยู่ในสวนนี้แล้วกลับรู้สึกเย็นวาบลมเบาๆพัดผ่านจนเกิดการหมุนวนอยู่ในสวนแห่งนี้ไม่รู้ว่ามีแผ่นพลาสติกบางๆลอยมาจากไหนมันถูกพัดเข้าไปหมุนวนแล้วตกลงขนบางส่วนที่ลุกอยู่บนตัวของเจิ้งท่านพลิ้วไหวไปตามลมมันแตกต่างจากความรู้สึกสบายยามที่ได้อาบแดดเจิ้งท่านกลับรู้สึกว่าความรู้สึกที่ส่งผ่านจากเส้นประสาทใต้ผิวหนังขึ้นมานั้น มันเย็นวาบอยู่ๆบนกำแพงก็เกิดเสียงจนทำให้เจิ้งท่านตกใจเขาจึงหันไปดูแล้วก็พบว่าเป็นแมวลายขาวดำตัวนั้นพอเห็นเจิ้งท่านอยู่ตรงนั้นมันก็ตกใจลังเลอยู่สักพักแล้วกระโดดลงมาจุดลงคือบนแปลงดอกไม้ซึ่งแตกต่างจากเจิ้งท่านพอเห็นแมวลายขาวดำมองตัวเองอย่างระแวงเจิ้งท่านจึงถอยออกไปหลายก้าวเขาไม่ได้อยากจะตีกับมันที่นี่อาจเพราะรู้สึกว่าเจิ้งท่านไม่มีอันตรายหลังจากมองเจิ้งท่านสักพักแมวตัวนั้นก็ดมกลิ่นบนแปลงดอกไม้จนไปถึงจุดหนึ่งมันก็เริ่มเอาเท้าตะกุยข้างในฝังอะไรไว้หรอเจิ้งท่านอยากรู้แต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั้นไม่ใช่สิ่งดีแน่อาจเพราะถูกฝังอยู่ลึกยังดีที่ดินตรงนั้นไม่ได้แข็งมากแมวลายขาวดำขุดไปได้ประมาณ5 นาทีก็หยุดจากนั้นก็ดมดมแล้วขุดต่อรอบๆไม่มีสถานที่ที่พอจะให้เจิ้งท่านขึ้นไปนั่งดูการขุดแปลงดอกไม้อย่างไรตอนนี้ก็ไม่มีคนเห็นเขาจึงลุกขึ้นแล้วนั่งด้วยสองขาหลังแมวตัวนั้นขุดจนเป็นหลุมเจิ้งท่านเห็นเท้าแมวโผล่ออกมาส่วนที่เหลือยังคงอยู่ใต้ดินถึงจะมีดินเกาะอยู่บ้างแต่เจิ้งท่านก็ยังสังเกตเห็นเส้นดำๆบนเท้าที่โผล่ออกมาคล้ายกับเป็นรอยไหม้ แมวตัวนั้นยังคงขุดต่อ เจิ้งท่านไม่อยากดูแล้วเขามั่นใจว่าตรงนี้ไม่ได้ถูกฝังแค่แมวตัวเดียวแน่ บางครั้งแมวก็แค้นฝังใจมากกว่าสุนัขมาก เจิ้งท่านไม่รู้ว่าแมวที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นอะไรกับแมวตัวนั้น แต่ความแค้นนี้แมวลายขาวดำได้จดจำไว้แล้วไม่อย่างนั้นคงไม่นั่งจ้องอยู่บนต้นไม้นานขนาดนั้น ตอนนั้นเจิ้งท่านมองไม่เห็นสายตาของมันที่จ้องอยู่ อาจจะมองด้วยความแค้นหรืออาจจะเป็นอย่างอื่น เจิ้งท่านไม่สนตรงแปลงดอกไม้อีก เขากระโดดขึ้นไปตรงหน้าต่างของประตูด้านหลัง หน้าต่างยังคงถูกปิดไว้ข้างในเป็นห้องครัว เจิ้งท่านยืนอยู่บนขอบหน้าต่างสายตามองทะลุกระจกเข้าไป เขามองเห็นของสิ่งหนึ่งวางอยู่ซึ่งเป็นของที่เขารู้จักดีทุกครั้งที่เห็นมัน เขาจะอารมณ์เดือดขึ้นทันที เวนกรงดักแมว พอเห็นกรงดักแมวเจิ้งท่านก็จะนึกถึงความทรงจำอันเลวร้าย ในครั้งนั้นขึ้นมากรงดักแมวทำไม่ยาก คนที่คุ้นเคยกับการทำกรงดักหนูสามารถทำเองได้ แต่ภายในห้องครัวที่สะอาดนั้น อยู่ๆก็มีกรงดักแมวดูแล้วให้ความรู้สึกที่ขัดกัน ทำไมในบ้านของคนที่ดูเป็นคนมีการศึกษาถึงได้มีของแบบนี้ล่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เจิ้งท่านแน่ใจแล้วว่าคนที่สาดกาแฟใส่เขาคนนั้นไม่ใช่คนดีแน่ๆ ด้านหลังหน้าต่างถูกปิดอย่างแน่นหนาตรงช่องระบายลมมีตาข่ายเหล็กกันไว้ นอกจากนี้หน้าต่างบานอื่นที่อยู่ชั้นหนึ่งต่างก็มีลูกกรงกันขโมยติดไว้ เจิ้งท่านหาทางเข้าไปข้างในไม่เจอ ในเมื่อชั้นหนึ่งหมดหนทางงั้นก็ต้องไปหาที่ชั้นสอง เขากระโดดขึ้นกำแพงแล้วเดินเลาะไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็เจอหน้าต่างบานเล็กเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าต่างมุ้งลวดแต่มุ้งลวดก็กันได้แค่แมลงกันแมวไม่ได้ เจิ้งท่านกระยะจากกำแพงไปถึงตรงนั้นเขาเขย่งสองเท้าหน้าแล้ว ดีดเท้าหลังกระโดดข้ามไปที่กำแพงแล้วปีนหน้าต่าง เจิ้งท่านถนัด ดังนั้นเขาจึงกระโดดอย่างมั่นใจเพียงแต่ว่า หน้าต่างบานเล็กนั่นดูเผินๆไม่ผิดปกติแต่ตอนที่เจิ้งท่านเข้าไปเกาะกลับพบว่ามันลื่น ถ้าไม่ใช่เพราะรู้สึกตัวไวเอาขาหลังเกาะกำแพงไว้ขาหน้าเกาะมุ้งลวดเขาคงได้ตกลงไปจริงๆแล้วสำหรับแมวแล้วตกจากชั้นสองไม่เท่าไหร่ แต่ประเด็นก็คือตรงช่องว่างแคบๆระหว่างบ้านกับกำแพงนี้ด้านล่างเป็นทางระบายน้ำ เดิมทีด้านบนต้องมีแผ่นปูนปิดไว้แต่แผ่นปูนที่อยู่ตรงกับหน้าต่างบานนี้กลับไม่อยู่ในจุดที่ควรอยู่ ไม่รู้ว่าถูกใครขยับไปด้านข้าง เจิ้งท่านปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่างแคบๆแล้วยืนให้มั่นคง พอมองลงไปข้างล่างก็แอบนึกด่าคนที่ย้ายแผ่นปูนนั้นอยู่ในใจ อันตราย เกือบตกลงไปแล้ว ถึงตกจากชั้นสองจะไม่เป็นไรแต่ถ้าตกลงไปในทางระบายน้ำต้องเปียกแน่ อีกทั้งยังเป็นน้ำเน่าที่อาจมีคนฉี่หรือถมน้ำลายลงไป เจิ้งท่านเบนสายตากลับมาเขามองขอบหน้าต่างแคบๆนี้อีกครั้งสิ่งที่ไม่เหมือนกับตอนดูก็คือบนพื้นตรงขอบหน้าต่างมีการติดวัสดุแข็งๆลื่นๆไว้หนึ่งชั้นอีกทั้งยังเอียงลาดลงเล็กน้อยด้วยเท้าแมวถ้าไปเกาะตรงนั้นจะลื่นได้ง่ายดีที่เจิ้งท่านออกแรงเกรงเท้าไว้จึงยังพอมีหนทางปีนขึ้นไปได้ไม่อย่างนั้นคงตกไปนานแล้วเขาเลื่อนหน้าต่างมุ้งลวดแล้วส่องเข้าไปข้างในตรงนี้เป็นห้องน้ำมีการตกแต่งแบบเรียกได้ว่าสมัยใหม่สำหรับยุคนี้แล้วภายในสะอาดมากซึ่งทำให้เจิ้งท่านสงสัยว่าเจ้าของเป็นพวกรักสะอาดมากหรือเปล่าเขาเดินไปที่ข้างประตูห้องน้ำแล้วตั้งใจฟังเสียงด้านในจากตรงนั้นไม่มีเสียงฝีเท้ากับเสียงพูดคุยจึงกระโดดไปเปิดประตูเดินออกไปเมื่อรู้ว่าเจ้าของบ้านนี้เป็นพวกทารุณแมวเจิ้งท่านจึงต้องระวังตัวไม่ประมาทเหมือนตอนกระโดดข้ามมาแล้วภายในห้องถูกจัดค่อนข้างเป็นระเบียบการใช้ชีวิตของคนคนนี้แตกต่างจากชายที่มีรอยสักนั่นอย่างเห็นได้ชัดไม่พบของจำพวกกล้องวงจรปิดอยู่รอบๆเขาสำรวจห้องรับแขกในนี้มีห้องอยู่3ห้องน่าเสียดายที่ทุกห้องล็อกหมดเข้าไปไม่ได้เดินวนไปหนึ่งรอบก็ไม่พบอะไรเขาจึงเดินกลับเส้นทางเดิมตรงสวนหน้าบ้านแมวตัวนั้นไม่อยู่แล้วหลุมที่ถูกขุดไว้ก็มีการกลบลงไปใหม่อย่างไรเสียนั้นก็เป็นแค่แมวไม่เหมือนกับเจิ้งท่านมันเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีพอหลายจุดกลบไม่ดียังเห็นเป็นหลุมเขาจึงไปช่วยกลบให้เรียบเมื่อกลับถึงมหาวิทยาลัยชูหัวทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมหลังไปส่งเสี่ยวโย่จือที่โรงเรียนในตอนบ่ายแล้วเจิ้งท่านก็เตรียมกลับไปเข้าอินเทอร์เน็ตหาหนังดูเอะชาโคนดีใจจังเลยที่เจอแกช่วยเปิดประตูหน่อยสิฉันลืมเอาคีย์การ์ดมาเอ้อเหมาถือกล่องข้าวกับถุงอีกหลายใบยืนอยู่หน้าตึกไม่เจอใครออกมาจากตึกเลยเวลานี้ระหว่างรอเจิ้งท่านก็มาพอดีเนื่องจากไม่ได้คิดว่าจะไปเดินเล่นที่ไหนไกลเจิ้งท่านจึงไม่ได้เอาป้ายคล้องคอซ่อนไว้บนต้นไม้เขามองคนที่เพิ่งได้กินข้าวมื้อแรกของวันอย่างเหยียดเหยียดแล้วกระโดดขึ้นไปสแกนบัตรเปิดประตูเจิ้งท่านเดินนำเอ้อเหมาขึ้นตึกพอไปถึงชั้น3อยู่ๆเขาก็นึกได้ว่าถ้าเอ้อเหมาไม่ได้เอาคีย์การ์ดมาแล้วพกกุญแจบ้านออกมาด้วยเหรอครั้นแล้วเจิ้งท่านที่เดินไปถึงช่วงเลี้ยวจะขึ้นชั้น4จึงหยุดเดินแล้วมองไปทางนั้นเอ้อเหมาที่อยู่หน้าประตูเอาของวางลงด้านข้างเขาล้วงไปในกระเป๋าไม่ได้หยิบกุญแจออกมาแต่เป็นขดลวดที่ส่วนหัวกับปลายไม่ได้เชื่อมติดกันจากนั้นก็ขดลวดบิดเป็นเกลียวแล้วสอดเข้าไปในลูกบิดเจิ้งท่านอึ้งสะเดาะกลอนหรอบ้าเอ๋ยมันทำเรื่องแบบนี้เป็นด้วยเฮย ย้อนอดีตตอนที่163ห้องนั้น ประตูเหล็กด้านนอกไม่ได้ล็อกมีแค่ประตูไม้และกลอนแบบทั่วไปที่อยู่บนประตูไม้นั่นสำหรับเอ้อเหมาแล้วไม่มีความท้าทายเลยสักนิดเอ้อเหมาใช้เวลาในการสะเดาะกลอนนานเท่าไหร่เจิ้งท่านไม่รู้เขาแค่ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆประตูก็ถูกเปิดออกแล้วกลอนไม่มีความเสียหายเลยแม้แต่น้อยเมื่อก่อนเคยได้ยินแต่กุญแจสารพัดประโยชน์นี่เป็นครั้งแรกที่เจิ้งท่านเห็นคนใช้เส้นลวดไขประตูก่อนหน้านี้เขานึกว่าของพวกนี้มีแต่ในเรื่องเล่าปรมาจารย์อยู่ในหมู่ชาวบ้านธรรมดาคำพูดนี้ว่าไว้ไม่ผิดจริงๆเอ้อเหมาออกไปซื้อของมาเป็นจำนวนมากเช่นคุกกี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งอย่างพวกลูกชิ้นปลาเกี๊ยวกุ้งเขาซื้อมาเป็นแบบถุงใหญ่บุคคลคนนี้นอกจากเข้าห้องครัวเพื่อต้มน้ำลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับต้มเกี๊ยวแล้วอย่างอื่นก็ขี้เกียจจะทำหลังเปิดประตูได้แล้วเอ้อเหมาก็หยิบของที่ไม่ได้บรรจุเป็นแพ็คเข้าไปก่อนของเยอะมากพอวางลงก็เลยเทหยิบไม่สะดวกแต่อย่างไรนี่ก็หน้าบ้านตัวเองเขาไม่กลัวว่าใครจะมาหยิบไปนี่เก็บกรงเล็บให้ดีๆนะอย่ามาคุ้ยของฉันล่ะพูดจบเอ้อเหมาก็หิ้วของเข้าไปเจิ้งท่านเชิดใบหูขึ้นแล้วดมถุงพลาสติกที่มีตราซุปเปอร์มาร์เก็ตพวกนั้นยิ่งเอ้อเหมาบอกว่าห้ามแตะต้องเจิ้งท่านก็ยิ่งอยากเข้าไปคุ้ยเขาเปิดถุงเกี๊ยวลูกชิ้นปลาออกมาสองห่อแข็งเกินของที่อยู่ข้างในอื่นๆก็ไม่เห็นจะน่าสนใจเจิ้งท่านไม่สนใจของที่อยู่ในถุงอีกเขาเดินเข้าไปในห้องก็เห็นเอ้อเหมาเอาของที่หิ้วมาเมื่อครู่วางลงแล้วออกไปหิ้วของที่เหลือขณะนั้นเองเจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปผลักประตูปังประตูปิดลงเอ้อเหมาที่อยู่ด้านนอกอึ้งเวนเอ๋ยเอ้อเหมาอยากสบถออกมาดังๆแต่ก็กลัวจะรบกวนบ้านศาสตราจารย์หลันจึงได้แค่ด่าออกมาเบาๆเขาวางของลงแล้วล้วงลวดออกมาไขประตูเจิ้งท่านมองนาฬิกาแขวนในห้องรับแขกนับเวลาที่เอ้อเหมาใช้ไขประตูนับตั้งแต่ประตูปิดจนกระทั่งใช้ลวดไขได้อีกครั้งใช้เวลาไปทั้งหมดไม่ถึง10วินาทีนั่นก็หมายความว่าเขาใช้เวลาไขสั้นกว่านั้นอาจจะไม่ถึง5วินาทีด้วยซ้ำดูถ้าเอ้อเหมาจะเป็นพวกทำเลวจนชินถึงได้คล่องเรื่องพวกนี้นักเอ้อเหมาหิ้วของพลางเดินด่าเข้ามาเจิ้งท่านแซงทำเป็นไม่ได้ยินเขาอยากเรียนเทคนิคสะเดาะกลอนแต่อุ้งเท้าแมวก็ลำบากมากใช้งานไม่คล่องเวลาจะสะเดาะกลอนคงยากมากตอนที่เอ้อเหมาจัดของเสร็จแล้วมานั่งกินข้าวพลางดูทีวีในห้องรับแขกเจิ้งท่านก็ได้เอาแต่นั่งจ้องกระเป๋าเสื้อของเอ้อเหมาที่ข้างในใส่ขดลวดไว้อยู่ข้างๆพลางคิดว่าทำอย่างไรถึงจะหลอกล่อเจ้านี่ให้ไปช่วยงานได้ถูกจ้องอยู่ตลอดแบบนี้เอ้อเหมาจะแซงทำเป็นไม่เห็นก็ไม่ได้แมวที่อยู่ตรงหน้าตัวนี้ไม่ได้แสดงท่าทางสนใจอาหารในชามของเขาเลยสักนิดถ้าอยากกินก็คงจะส่งเสียงร้องนานแล้วแกมองอะไรน่าเอ้อเหมาเคี้ยวข้าวข้าวเม็ดหนึ่งติดอยู่ที่ริมฝีปากล่างไอ้นี่เหรอเมื่อมองตามสายตาของเจิ้งท่านเอ้อเหมาก็หยิบขดลวดออกมาจากกระเป๋าเสื้อซึ่งลวดได้ถูกม้วนเป็นวงกลมแล้วท่าทางจะหาคนให้อวดได้แล้วเอ้อเหมาจึงเกิดอาการภูมิใจเล็กน้อยทำไมหรอ รู้สึกนับถือในวิชาสะเดาะกลอนของฉันใช่ไหมล่ะ หึประตูแบบนี้ใช้ลวดเส้นเดียวก็เปิดได้แล้ว เอ้อเหมาพูดพล่ามออกมาเรื่อยๆน้ำลายซ่านกระเซ็นไปทั่วเจิ้งท่านกระโดดถอยหลังอย่างรังเกียจ เคยได้ยินใช้กระดาษฟอยล์ไขประตูไหม เมื่อก่อนเคยมีคนพูดว่ากระดาษฟอยล์แผ่นเดียวก็ไขประตูได้ทั้งหมู่บ้านแล้วถึงแม้จะดูพูดเกินจริงไปหน่อยแต่กระดาษฟอยล์ก็เป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งจริงๆ อีกอย่างกลอนที่ไม่เหมือนกันหรือต่อให้ดูภายนอกเหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ต่างกันไปไขนะจะบอกให้ เอ้อเหมาหยิบซองหนังเล็กๆออกมาจากกระเป๋าด้านในของเสื้อนอก นี่คือกระเป๋าล้ำค่าของฉันมีของสิ่งนี้ อย่าว่าแต่ประตูทั้งหมดในมหาวิทยาลัยเลยกลอนส่วนใหญ่ก็ไขได้ทั้งนั้นแต่ยกเว้นแบบที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ ขณะที่เจิ้งท่านกำลังคิดในใจว่าที่แท้มันก็ไขไม่ได้ทุกประตูนี่หว่า แต่วินาทีถัดมาเอ้อเหมาก็พูดเสริมว่า อุปกรณ์ของกลอนแบบอิเล็กทรอนิกส์มีอีกชุดน่าเสียดายที่ไม่ได้เอามา เจิ้งท่านเริ่มพูดไม่ออก รุ่นน้องของเว่ยเหลิงคนนี้เคยทำงานอะไรมาก่อนกันแน่ เคยถูกขึ้นบัญชีดำหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปให้คนในครอบครัวเจียวอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเอ้อเหมาไปเรียนเรื่องพวกนี้มาจากที่ไหนแต่ต้องยอมรับว่าในบางเรื่องนั้นเขาก็เก่งจริงๆ เพียงแต่ว่าความเก่งนี้ไม่ค่อยน่าเอาเป็นแบบอย่างนัก เพราะจะยิ่งทำให้คนติดฉลากว่าเป็นคนเลวได้ง่าย แต่สำหรับเจิ้งท่านแล้วเลวหรือไม่เลวมาตรฐานที่ใช้วัดก็ไม่แน่นอนคนที่ช่วยเหลือเขาได้ก็ถือว่าเป็นคนดีหมด หลังกินเสร็จเอ้อเหมาเตรียมจะนอนพอล้มตัวลงก็ถูกเจิ้งท่านใช้เท้าดึงเสื้อทำเอาเสื้อขนแกะหลุดออกมาเป็นเส้นๆ ฉันขอเตือนนะอย่าให้มันมากเกินไป พูดจบเอ้อเหมาก็เอาผ้าห่มคลุมโปง เจิ้งท่านมองไปรอบๆบนพื้นมีขวดเปล่าที่ไม่ได้ปิดฝาวางอยู่ กรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบ เสียงขวดน้ำถูกเหยียบดังขึ้น เจิ้งท่านย่ำอยู่บนขวดน้ำไปมาส่งเสียงดังหนวกหู หนวกหูโว้ย เอ้อเหมาเปิดผ้าห่มแล้วมองเจิ้งท่านด้วยสีหน้าหงุดหงิด จากนั้นเขาก็พบว่าแมวตัวนี้กำลังจ้องเสื้อนอกของตัวเองอยู่ เขาล้วงขดลวดโยนไปให้เจิ้งท่านแล้วเตรียมเอนตัวลงทำอารมณ์เข้านอนใหม่ แต่มือที่เกาหัวก็หยุดชะงักลงเพราะเพิ่งนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาหันไปมองแมวดำที่นั่งอยู่บนขวดน้ำพลางพูด แกจะสะเดาะกลอนเหรอ เจิ้งท่านจ้องเขาแล้วคิดในใจ ควรจะพยักหน้าดีหรือเปล่านะ ถ้า yes ก็ชูหางขึ้น ถ้า no ก็สะบัดหางไปมาแล้วกันนะ เอ้อเหมาพูด เจิ้งท่านชูหางขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าสถานการณ์นี่มันดูแปลกๆ เหมือนกับว่าเป็นการถามตอบกันธรรมดา แต่มันคือความผิดปกติ มีอย่างที่ไหนมาพูดกับแมวแบบนี้อีกอย่างเอ้อเหมากับเขาก็ใช่ว่าจะสนิทกันถ้าเป็นพ่อเจียวหยวนเว่ยเหลิงหรือคุณชายฟางก็ว่าไปอย่าง เมื่อได้รับการยืนยันเอ้อเหมาก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วตั้งสติ ไปงัดบ้านใคร ทางที่ดีอย่าเป็นบ้านในเขตที่พักนี้ไม่อย่างนั้นเจอกันครั้งหน้าคงรู้สึกแปลกๆอ้อจะให้ดีเอาที่ยากๆหน่อยนะไม่งั้นไม่สนุกเจิ้งท่านคิดไอ้นี่นะที่เรื่องแบบนี้ตื่นเต้นเชียวนะโว้ยเอ้อเหมารีบแต่งตัวอย่างรวดเร็วก่อนออกจากบ้านยังมีการจัดแต่งทรงผมหน้ากระจกให้เป็นทรงโอเคไปได้เจิ้งท่านเดินนำทางอยู่ข้างหน้าเอ้อเหมาเดินตามอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าเจิ้งท่านคิดมากเกินไปหรือเปล่าที่รู้สึกว่าตอนนี้เอ้อเหมาดูสดชื่นมากดูคึกกว่าหลายครั้งก่อนที่เจอกันตอนที่เดินผ่านลังกระดาษแมวลายขาวดำตัวนั้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่เมื่อรู้สึกว่าเจิ้งท่านกับเอ้อเหมาเข้าไปใกล้มันก็หันมามองแล้วหันกลับไปกินต่อหลังจากที่อุณหภูมิสูงขึ้นอาหารก็เน่าเสียได้ง่ายแตกต่างจากตอนเช้าในชามนั้นมีอาหารสดใหม่แต่ก็ยังคงเป็นอาหารเหลือหัวปลาถูกแทะกินก่อนตามด้วยข้าวก้างปลาถูกปัดไปไว้ด้านข้างเจิ้งท่านไม่รบกวนการกินข้าวข้องแมวตัวนั้นต่อเขาออกเดินต่อและพาเอ้อเหมาไปใต้ต้นไม้ในซอยเล็กๆนั้นเจิ้งท่านมองหน้าต่างที่ปิดสนิทกระโดดขึ้นต้นไม้ปีนขึ้นไปสูงหน่อยเพื่อดูลาดเลาแถวนั้นที่นี่ยังคงเหมือนกับตอนเช้าดูท่าผู้ชายคนนั้นช่วงเที่ยงจะไม่ได้กลับมาที่แท้ก็บ้านนี่เองเหรอแกแค้นสินะเอ้อเหมาคิดว่าเจิ้งท่านแค้นที่ถูกสาดกาแฟใส่เมื่อคราวก่อนเจิ้งท่านกระโดดขึ้นกำแพงแล้วเดินไปทางสวนหน้าบ้านเอ้อเหมาเดินตามอยู่ด้านนอกคอยสังเกตรอบๆไปด้วยดีที่เวลานี้มีชาวบ้านออกมาข้างนอกไม่เยอะเอ้อเหมาปีนข้ามกำแพงตามเจิ้งท่านเข้าไปเขาไม่ได้เหยียบในแปลงดอกไม้แต่เลือกลงตรงจุดที่สะอาดรองเท้าแบบนี้ไม่เลอะดินเดินเข้าบ้านก็ไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ง่ายๆกลอนประตูหลังดูซับซ้อนกว่าของบ้านในเขตที่พักฝั่งตะวันออกเล็กน้อยแต่เอ้อเหมาเอาอุปกรณ์มาด้วยครู่เดียวก็ไขได้แล้วการตกแต่งในชั้นหนึ่งเป็นแบบเรียบง่ายมีห้องฟิตเนสคนที่ซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาไว้ในบ้านได้ต้องมีฐานะไม่ธรรมดาแน่ๆเอ้อเหมาเห็นกรงดักแมวที่อยู่ในห้องครัวแล้วแต่ก็แค่ขมวดคิ้วไม่ได้พูดอะไรออกมาส่วนในใจจะคิดอย่างไรนั้นเจิ้งท่านก็ไม่อาจรู้ได้เมื่อมาถึงชั้นสองห้องทั้งสามที่ถูกล็อกไว้นั้นเจิ้งท่านคิดว่าจะไขห้องไหนก่อนก็ได้ในเมื่อผู้ชายคนนั้นเป็นพวกทารุณแมวที่ชั้นหนึ่งไม่พบของต้องสงสัยอย่างอื่นนอกจากกรงดักแมวก็แสดงว่าจะต้องอยู่ในห้องเหล่านี้แน่นอนต้องรอดูฝีมือของเอ้อเหมาแล้วเอ้อเหมาไม่มีความรู้สึกวิตกกังวลที่แอบเข้าบ้านคนอื่นเลยสักนิดขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดูตื่นเต้นเหมือนอย่างตอนเดินมาดูนิ่งๆเป็นธรรมชาติเอ้อเหมาไม่ได้หยิบอุปกรณ์ออกมาเปิดประตูทันทีแต่เดินวนรอบๆชั้นสองก่อนหนึ่งรอบจากนั้นก็ไล่ดูทีละประตูนี่น่าจะเป็นห้องนอนนี่เป็นห้องทำงานส่วนนี้ก็ไม่รู้สิงั้นไขห้องนี้ก่อนแล้วกันกลอนห้องนี้ดูซับซ้อนกว่าหน่อยน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเราดู เจิ้งท่านไม่รู้ว่าเอ้อเหมาใช้เกณฑ์อะไรมาตัดสินว่าห้องไหนเป็นห้องอะไรแต่เขาดูเป็นมืออาชีพมากถึงแม้ว่ากลอนห้องนี้จะซับซ้อนแต่มีอุปกรณ์มาด้วยเอ้อเหมาจึงใช้เวลาไม่มากหลังเปิดได้แล้วเอ้อเหมาก็ผลักประตูเป็นช่องเล็กๆเพื่อส่องข้างในประตูบานนี้ค่อนข้างหนาเจิ้งท่านคิดว่าเอาไปทำเป็นประตูกันขโมยข้างนอกได้เลยแต่นี่กลับเป็นประตูห้องในบ้านหลังแน่ใจว่าข้างในไม่มีคนแล้วเอ้อเหมาจึงเดินเข้าไปภายในห้องที่มีการบุที่เก็บเสียงเป็นอย่างดีไม่ได้ยินเสียงนกกระจอกจากด้านนอกเลยแม้แต่นิดเดียวมีโต๊ะทำงานอยู่หนึ่งตัวซึ่งมีการวางของใช้ทั่วไปบนนั้นส่วนด้านตรงข้ามของโต๊ะทำงานนั้นเอ้อเหมาเดินเข้าไปเปิดผ้าที่คลุมไว้ออกเผยให้เห็นวัตถุชิ้นหนึ่งวัตถุยาวประมาณ 1.5 เมตรกว้างเกือบ1 เมตรสูงเกือบ2 เมตรด้านหนึ่งโปร่งใสฝั่งที่หันหน้าเข้าโต๊ะทำงานเป็นกระจกคนที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะสามารถมองเห็นภายในตัวเครื่องได้อย่างชัดเจนมองเผินๆเจิ้งท่านไม่รู้ว่าของสิ่งนี้ใช้ทำอะไรยังคิดว่าเป็นพวกที่เหมือนห้องอาบน้ำด้วยซ้ำแต่พอเห็นเอ้อเหมาทำสีหน้าแปลกๆเขาจึงปีนขึ้นไปยืนบนบ่าของเอ้อเหมาแล้วมองลงไปเครื่องนี้ฉันเคยเห็นในทีวีตอนเด็กๆอันนี้มันดูธรรมดากว่าแต่นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะมีคนทำของสิ่งนี้ไว้ในบ้านของตัวเองเอ้อเหมาพูดเสียงทุ้มมีอาหารเมนูหนึ่งชื่อว่าเท้าเป็ดย่างคือการเอาเป็ดตัวเป็นๆวางบนกระทะอุ่นๆจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงแล้วเพิ่มความร้อนเป็ดจะดินไปดินมาจนสุดท้ายเท้าสุกแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่มันเป็นของประมาณนั้นแหละสายตาของเจิ้งท่านมองทะลุกระจกเข้าไปแล้วไปหยุดอยู่ที่ตะแกรงเหล็กที่อยู่ด้านล่างที่แท้รอยไหม้ที่เท้าแมวก็มีที่มาแบบนี้เองเอ้อเหมามองเข้าไปในห้องแล้วเดินไปที่หน้าต่างหน้าต่างในห้องนี้เหมือนจะไม่ได้เปิดใช้มานานผ้าม่านหนาทึบได้ปิดบังแสงจากด้านนอกจนมิดชิดเอ้อเหมาหาที่เหมาะๆแล้วหยิบกล้องวงจรปิดขนาดเล็กเท่าครึ่งนิ้วก้อยออกมาติดตั้งเจิ้งท่านสะบัดหูไปด้านหลังอุปกรณ์ของเอ้อเหมาเยอะดีแท้ ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่164เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ